Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
ในปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกได้มีการคิดค้นและมองหาพลังงานทางเลือกใหม่ๆขึ้นมาทดแทนสิ่งเก่า แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าวันนี้เราสามารถนำเหงื่อมาสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้ากันได้แล้วนะครับ อุปกรณ์เก็บเกี่ยวพลังงานแบบสวมใส่เหล่านี้นะครับจะประกอบด้วยเซลล์ไฟฟ้าเคมีจำนวน แปด เซลล์ด้วยกัน โดยใช้ฟิล์มที่พัฒนาขึ้นเป็นอิเล็กโทรไลต์ที่เมื่อมีการดูดซับความชื้น เซลล์ไฟฟ้าเคมีแต่ละตัวเนี่ยจะผลิตกระแสไฟฟ้าประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด โวลต์ ซึ่งพลังงานทั้งหมดที่เก็บเกี่ยวได้จากอุปกรณ์นี้นะครับเพียงพอสำหรับหลอดไดโอดเปล่งแสง
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
เรียกได้ว่าน่าแปลกมากๆเลยนะครับที่ลายนิ้วมือของโคอาล่าเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับนิ้วมือของมนุษย์เราเพราะมันไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับเราเลยด้วยซ้ำแทบไม่มีอะไรใกล้เคียงเลยจริงๆแต่กลับมีลายนิ้วมือที่เหมือนมนุษย์มากจนนักมานุษยวิทยาทางชีวภาพและนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยถึงกับเป็นกังวลกันเลยทีเดียว
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand